เรื่องนี้ร้อนฉ่าไม่แพ้กันเมื่อมีผู้เสียหายออกมาแฉนะครับว่าต้องจ่ายเงินถึง 1,500 บาท กับการคุยโทรศัพท์กับทนายชื่อดัง ปรากฏว่าแค่ 2 นาทีครึ่งโดนวางสายครับแล้วบอกว่าให้ไปที่สำนักงานแทน พอไปถึงเลขาของทนายบอกว่าต้องจ่ายเพิ่มอีก 3,000 บาท นี่เป็นแชทแล้วก็สลิปการโอนเงินของบิ๊กพลอยแดง หรือว่านายนทีนะครับหนึ่งในกลุ่มผู้เสียหายคดีพลอยแดงที่ได้โพสต์ภาพสลิปโอนเงินค่าปรึกษาทนายความชื่อดัง หลังจากโทรคุยเรื่องของคดีกับทนายคนนี้ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าโทรคุย 20 นาทีต้องจ่าย 1,500 บาท ปรากฏว่าคุยไปแค่ 2 นาทีครึ่งโดนตัดบท ก่อนจะนัดให้ไปเจอที่สำนักงานทนายความ พอไปถึงเลขาทนายคิดค่านัดคิวอีก 3,000 บาท ตนก็เลยตั้งข้อสงสัยนะครับว่านี่หรือคือทนายประชาชน ดังนั้นฝากไปถึงสภาทนายความว่าทนายควรจะนึกถึงจรรยาบรรณมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตน ด้านพลตำรวจตรีเอกรักษ์ ลิ้มสังกาศ รองเลขาธิการปปง.นำหลักฐานเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและความผิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หลังนายอัจฉริยะพาดพิงกล่าวหาว่าตนเอาเงิน 6 ล้านบาทของสารวัตรสัวไปมอบให้กับนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ หลังจากนี้จะรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดอีกคน เพราะว่าพาดพิงทำให้เกิดความเสียหาย ส่วนนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ยังคงเดินหน้ารณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรีที่ MRT อโศกนะครับ โดยนายชูวิทย์เปิดเผยว่าสมาคมจิตแพทย์ไทยและอเมริกายืนยันแล้วว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่ากัญชาสามารถใช้รักษาโรคทางจิตเวชได้แม้แต่โรคเดียวครับ